สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ก็จะมีทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ฟุตบอลอย่างคาราบาวคัพมาพูดคุยกันนะครับ ก็คงจะโฟกัสไปที่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้นะครับ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างเอซีมิลานครับ เปิดบ้านที่ซานซีโร่ต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับมิลานเพิ่งจะชนะนัดแรกในเซเรียอานะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับถล่มเอาชนะเวเนเซียไปขาดลอยเลยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ ฟุตบอลของฟอนเซกาก็ดูตอนแรกจะมีปัญหากับผู้เล่นบางคน แต่ก็พอผลงานแข่งขันดีก็น่าจะทำให้ บรรยากาศภายในทีมต่างๆดูดีขึ้นนะครับตัวหลักๆของมิลานถ้าเราจะคุ้นชื่อกันก็ผู้รักษาประตูอย่างไมค์บิยอง แนวรับนี่ถือว่าโอเคหน่อยนะครับมีเตโอเอกนองเดสเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาในเอเวอร์สันรอยาลตรงกลาง มีมาดิกจาวนะครับที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญแล้วก็มีพาฟโลวิชนักเตะใหม่ที่ก็เล่นได้แข็งแกร่งอยู่แล้ว ขยับมาในด้านกลางครับมีผู้เล่นอย่างทิจนี่ไรสเดอร์นะครับผู้เล่นเนเธอร์แลนด์ที่ก็ฟอร์มดีตั้งแต่ช่วงยูโรลูเบนลอฟตัสชีกที่ก็ถือว่าเป็นแกนหลัก ขยับขึ้นมาในเกมรุกก็มีลาเฟลเลอานะครับเป็นหัวใจสำคัญกองหน้าก็ต้องใช้แทมมี่เอบราฮัมก่อนนะครับมีคริสเตียนพูลิซิชเป็นตัวรุกทางด้านข้างอีกหนึ่งคนก็ถือว่าภาพรวมของทีมเนี่ยไม่ถึงกับ เป็นผู้เล่นระดับท็อปสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นผู้เล่นที่ก็ต้องบอกว่าประมาทไม่ได้นะครับสำหรับมิลานชุดนี้ขณะที่ลิเวอร์พูลครับก็เพิ่งจะแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาในเกมฟุตบอลลีกนะครับในเกมนี้เนี่ยก็เชื่อว่าสล็อตเองก็จะปรับผู้เล่นบางตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะในแผงมิดฟิลด์กับแผงเกมรุกกองหน้าอย่างดิโก้โชต้ากับหลุยส์ดิอาซเป็นสองคนที่คาดว่าน่าจะต้องพักบ้างนะครับจะปล่อยโคดี้กักโปกับดาร์วินนูนเยสมาประสานงานกับโมเมดซาร่าเช่นเดียวกับตรงกลางครับเชื่อว่าแม็คคาลิสเตอร์ ก็อาจจะได้พักนะครับปล่อยให้วาตารุเอนโดมาเล่นร่วมกับกราเฟนแบกแล้วก็โดมินิกโซบอสไลส่วนแนวรับเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนเต็มที่ก็จะเป็นจารูคอนซ่านะครับที่จะมาเล่นร่วมกับเฟอร์กิลฟานไดส่วนแบ็คขวาแบ็คซ้ายน่าจะยังไม่เปลี่ยนครับแอนดรูโรเบอร์สันรวมไปถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะรับผิดชอบเป็นแบ็คทั้งสองฝั่งเหมือนเช่นเดิมนะครับก็ดูแล้วแน่นอนละครับการบุกมาเยือนมิลานอาจจะไม่ใช่ เป็นชื่อชั้นที่ลิเวอร์พูลจะเอาชนะง่ายๆถ้าเราย้อนไปในอดีตนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกความลงตัวของมิลานตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงกับยอดเยี่ยมสักเท่าไหร่ขณะที่ลิเวอร์พูลเองเกมแพ้ฟอเรสต์ผมมองว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของแท็กติกที่ แพลน บี ที่ สล็อตพยายามจะใช้เนี่ยมันยังไม่ค่อย work นะครับแต่ถ้าดูถึงวิธีการความเข้าใจกันในเกมรุกการต่อบอลต่างๆที่เป็นจุดเด่นที่สล็อตพยายามใส่เข้ามาในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าก็ก็ยังดูโอเคนะครับงั้นเกมนี้เนี่ยผมยังมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะต้องพยายามเรียกศรัทธามาจากเกมที่พวกเขาแพ้ฟอเรสต์เพราะนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าพวกเขาน่าจะทำได้ดีนะครับการเปลี่ยนผู้เล่นในแผงเกมรุกบ้างก็น่าจะทำให้มีสีสันมากขึ้นแถมตัวสำรองอ่ะถ้าดิโก้โชต้าออกไปนั่งแล้วเขาลงมาเป็นสำรองผมว่าก็ยังมีทีเด็ดที่พร้อมที่จะลงมาเมื่อทีมต้องการประตูนะครับตรงนี้น่าสนใจก็เลยมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะบุกไปเอาชนะ เอ ซี มิลานได้ในแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้นะครับอีกคู่หนึ่งของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเกมระหว่างเรอัลมาดริดกับทางด้านของสตุตการ์ดนะครับเรอัลมาดริดเองก็ถือว่าเริ่มจะลงตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับในแผงเกมรุกตอนนี้เนี่ย อันเชลอติก็มีตัวเลือกหลากหลายนะครับผู้เล่นดาวรุ่งอย่างอาร์ดากูแลก็มีโอกาสได้ลงเล่นมากขึ้นขณะที่ดิอาซก็ถือว่าเริ่มจะมีส่วนกับทีมนะครับสลับเอาแนวรุกไม่ว่าจะเป็นวินิซิอุสหรือว่าโรดิโกอย่างโรดิโกก็ได้พักบ้างก็ถือว่ามีตัวเลือกให้ อันเชลอติได้สลับหมุนเวียนกันในแผงเกมรุกมากขึ้นแน่นอนแหละวันนี้ตัวหลักในเกมรุกคีลันเอ็มบัปเป้ยังยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแน่นอนนะครับดูแล้วสตุตการ์ดเองที่ก็อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนในซีซั่นที่แล้วเกมรุกก็ฝังฝากความไว้ที่อุนดัฟซึ่งก็ ดูแล้วยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับผมมองว่าเรอัลมาดริดน่าจะถล่มเอาชนะสตุตการ์ดไปได้ไม่ยากครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นเกมฟุตบอลคาราบาวคัพเกมระหว่างทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลงเล่นเจอกับบาร์นสลีย์ทีมในลีกวันเลยนะครับหรือว่าลีกที่สามของอังกฤษแม้ว่าแมนยูจะต้องมีการหมุนเวียนผู้เล่นบ้างบางตำแหน่งแต่ว่าคนที่หมุนเวียนลงมาไม่ว่าเป็นกองกลางอย่างอูกาเต้กองกลางอย่างคาเซมิโร่รวมไปถึงพวกเกมรับ แม็กควายก็น่าจะต้องเล่นในเกมนี้ อาจจะมีแค่เกมรุกนี่แหละที่พอหมุนเวียนมาก็อาจจะดูชื่อชั้น drop ลงไปหน่อยโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งมันจะเป็นโอกาสที่จะได้เรียกฟอร์มอย่างแอนโทนีที่ก็จะมีเกมแบบนี้ที่น่าที่จะต้องเร่งตัวเองขึ้นมานั้นผมมองว่าแมนยู จะยังคงเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เอาชนะคู่แข่งอย่างทางด้านของ มาเมื่อสุดสัปดาห์มาเมื่อ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเกมที่พวกเขาทำได้ดีกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมันจะเป็นขวัญและกำลังใจที่จะทำให้แมนยูเล่นอย่างต่อเนื่องนั้นเกมนี้ผมมองว่าแมนยูก็น่าจะถล่มเอาชนะทีมอย่างบาร์นสลีย์ได้ไม่ยากนะครับดังนั้นสามทีมครับที่ฝากไว้ก็มีลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ